คลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสัตว์ลับที่ผู้พัฒนาได้ใส่เข้ามาไว้ภายในเกม แต่ไม่มีใครรู้ครับ มันคือตัวอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นครับทุกคนจำได้ไหมเอ่ยที่ผมอยู่ตรงนี้คือที่ไหนครับ ตรงนี้ก็คือห้องตึกสีม่วงณโลก hardcore โซนแรกด้านขวามือนั่นเองครับ เดี๋ยวผมออกไปให้ทุกคนดูก่อนครับผมเผื่อเพื่อนๆบางคนจะไม่รู้นะครับทุกคนเนี่ยมันคือตึกในโลก hardcore นะครับผมโซนตรงนี้การที่เราจะเข้าห้องนี้ได้ เราจะต้องเข้าโลก hardcore ได้ก่อนนะครับทุกคนโอเค เข้าไปด้านในในห้องนี้มันสำคัญยังไงครับ ในห้องนี้เนี่ยมันมีEaster egg ต่างๆ ซ่อนอยู่ครับผมรวมไปถึงรหัสลับที่ไม่มีใครเคยถอดรหัสได้ด้วยครับทุกคน และถ้าเรามาดูตรงคอมตรงนี้ครับเราจะเห็น Live State นะครับผมแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ผู้คนใช้เล่นเกม Pet Simulator X ครับคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโทรศัพท์ เครื่องคอนโซล ผมไม่สามารถอ่านตัวเลขที่ชัดเจนให้กับคุณผู้ชมฟังได้เนื่องจากว่าผมสายตาสั้นครับ ถ้าจะเห็นตัวเลขแบบชัดๆ ก็คงตอนตัดคลิปนั่นแหละครับซูมเข้าไปให้กับคุณผู้ชมดูนะครับผม และก็เครื่อง machine ต่างๆ ที่อัปเดตเข้ามาภายในเกมครับทุกคนทีนี้ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ ข้อความตรงนี้เขาลือกันว่ามันคือรหัสลับที่ไม่มีใครเคยถอดได้มาก่อนครับ ผมพยายามจะถอดหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่สามารถถอดข้อความตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะพูดง่ายๆ ก็คือผมฉลาดไม่พอนั่นเองครับทุกคนนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าข้อความตรงนี้มันคืออะไรนะครับ แต่เขาลือกันว่าถ้าเราถอดข้อความตรงนี้ออกมาได้นะครับ มันก็จะเป็นโค้ดที่ไว้ให้ใส่ redeem นั่นเองครับผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับทุกคนแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าข้อความตรงนี้มันคืออะไรนะครับผมอ่ะไหนปุ่ม redeem อ่ะปุ่ม redeem ปกติใส่ตรงไหน ผมก็ไม่เคย redeem ด้วยดิ น่าจะตรง shop เปล่าปกติมันจะมี redeem ให้กดนะ นี่ไงตะเลิดไปเมื่อกี้โอเคโทษที redeem อยู่ใน shop นะฮะเขาบอกว่าถ้าเราถอดรหัสตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นโค้ดลับให้ใส่ redeem ตรงนี้ได้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับ เพื่อนๆคนไหนถอดได้ หรือรู้ข้อมูลมาก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ เอาแหละทีนี้เราไปดูสัตว์ลับที่ผู้พัฒนาได้ใส่เข้ามาไว้ภายในเกม แต่ไม่มีใครรู้กันดีกว่าครับผมทุกคน ก่อนอื่นเราจะต้องไป Trading Plaza กันก่อนนะครับ จริง ๆ สัตว์พวกนี้ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย มันถูกใส่เข้ามาในช่วงตอนที่อัปเดตเจ้าเครื่อง Trading Terminal Plaza แล้วนะครับ แต่ไม่มีใครสังเกตนะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่สามารถหาเจอได้จากเครื่อง เราจะต้อง search ข้อมูลหาเท่านั้นนะครับ ผมจะไปที่ห้อง Pro Server นะครับ มาแล้ว และนี่ก็คือเครื่อง Trading Terminal Machine ครับทุกคน เจ้าเครื่องนี้แหละที่จะพาเราตามหาสัตว์ลับที่ผู้พัฒนาได้ใส่เข้ามาไว้นะครับ เจ้าไททานิก2ตัวนี้ไม่รับนะครับผม เจ้าไททานิก2ตัวนี้เนี่ยถูกวางขายไปแล้วนะครับ แต่จำนวน What? มีคนได้รับแล้วเหรอ โอ้โห ของถึงเร็วจัดๆ แสดงว่าบ้านอยู่ใกล้โรงงานผลิตตุ๊กตาใช่ไหม <laughs> มีแล้วนะครับ1ตัวครับผมกดสั่งไม่ทันเหมือนกันนะครับทุกคนไม่ถึง1นาทีหมดครับคือหมดเร็วมากนะครับผมทั้ง Titanic Tie-Dye Dragon กับ Titanic Tie-Dye Cat ครับ250เหรียญครับทุกคนถ้าใครอยากได้ก็จะต้องคูณ3เข้าไปแล้วก็ไปสั่งเอาใน eBay นะครับทุกคนโอเคเรามาดูสัตว์ลับที่ผมพูดถึงกันดีกว่าครับถ้าเราไล่หาดูแบบนี้เราจะไม่เจอนะครับเราจะต้อง search หาครับทุกคนโดยการพิมพ์คำว่า koi ครับนี่สัตว์ลับ3ตัวครับทุกคนมี Koi Cat Koi Dragon และ Koi Orthus ครับไม่มี1ตัวทุกคนเห็นเปล่ารู้ไหมว่า1ตัวนี้อยู่กับใครครับผมอยู่กับคุณเพชรตันนั่นเองครับเจ้าของ map ครับทุกคนเดี๋ยวนะถ้าผมกดค้นหามีไหมไม่มีคุณเพชรตันเขาคงไม่เอาออกมาขายนะครับ <laughs> หน้าตามันเหมือนพวกป๊อกเหมือนกันนะครับทุกคน ทุกคนจำเจ้านี่ได้หรือเปล่าผมมีอยู่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่เลยเหมือนไหมป๊อกอิมมอร์ทุสเนี่ยครับผมป๊อก Dragon แล้วก็ป๊อก Dog เหมือนอยู่นะแต่แค่ต่างกันตรงปากนะครับแล้วเจ้าเมื่อกี้นี้ก็มีเหรียญอยู่ด้านบนนะครับอยากได้อะทุกคนถ้าตัวพวกนี้ถูกปล่อยออกมาขายเนี่ยผมจะซื้อเก็บไว้ครับมันน่ารักดีนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัว rare ภายในอนาคตด้วยครับตัวถัดมาครับผม Mythic นี่เลยถ้าเราพิมพ์ Mythic นะครับทุกคนเราจะเห็น Titanic Mythic Corgi นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นี่นะครับผมมันเป็นตัวที่ไม่มีอยู่ใน map นะครับ Mythic Fox เนี่ยทุกคน Mythical Fox ครับถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับก็มีหลายระดับนะมี Shiny Golden Dark Matter ตัวมันคล้ายๆตัวในโลกของแฟนตาซีแต่ไม่ใช่นะครับคนละตัวนะครับผมคิดว่าตัวพวกนี้อาจจะเป็นตัวที่จะอัปเดตเข้ามาภายในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับและถ้าอัปเดตเข้ามาภายในอนาคตจะไปอยู่โลกไหนอยู่โลกพวกแฟนตาซีหรือว่าอยู่โลกธรรมดาโลกแรกเขาจะเพิ่มเข้ามาเหรอ 1-2 ตัวอะไรเงี้ยผมว่ามันธรรมดาไปอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนตัวที่3ครับผมนี่เลย Accident Low LOL ครับแล้วแต่เลยว่าจะอ่านแบบไหนนะครับผมไม่รู้เหมือนกันฮะ Accident ตัวนี้เจ้า robot นะครับ robot นี้มันหน้าตาคุ้นๆน่ะมันเหมือนตัวที่อยู่ในโลก Tech World เราลองไปดูที่ Tech World กันหน่อยดีกว่าไหมเผื่อจะมีเจ้านี่ warp มาที่ Tech World ครับทุกคนมาดูกันว่าจะมีเจ้า Accident LOL หรือเปล่ามีไหมนี่ไม่ใช่นะครับผมหน้าตาเหมือนกันเฉยๆนะครับทุกคนแต่มันเป็นคนละ what ใช่ไหมอ่ะใช่ตัวนี้ไหมหรือว่าเป็นตัวนี้ผมขอลองสุ่มดูก่อนนะครับทุกคน ไม่ใช่ทุกคน ชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้มัน robot นะครับ เมื่อกี้นี้มันคือ Accident LOL อาจจะมีตู้บนๆ แต่มันไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันคือสัตว์ลับที่ยังไม่มีอยู่ใน map ครับผม มีแค่เจ้าตัวนั้นแหละตัวเดียวที่ทุกคนเห็นน่ะ เป็นเหมือนไฮด้า3หัว ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ชื่อว่าอะไรนะ คอยออทัสหรืออะไรอะ คอยออทุสน่าจะใช่ ไม่มีครับ ไม่มีในโลกเทคเวอร์แค่หน้าตาเหมือนเจ้า robot เฉยๆนะครับ กลับเข้ามาในตลาดอีกทีเป็นฝูงเลยครับ <laughs> เป็นฝูงที่สุ่มไว้เมื่อกี้นะครับ ไม่ได้ตั้งลบตัว basic ทุกคน และถ้าเรา search ตัวของผู้พัฒนาโดยตรงเลยจะมีหรือเปล่า มังกี้โบเงี้ย ไม่มีนะครับ เราลองมาดูตรงตู้นี้บ้าง เมื่อกี้นี้ที่เรา search ว่าคอยนะครับ ไม่มีอ่ะทุกคน ไม่ขึ้นครับ Accident Robot ไม่มี โหนี่ไงสัตว์ลับที่ผู้พัฒนาเขาใส่เข้ามาไว้ภายในเกม ไม่ใช่ นี่เพื่อนเราเขาแต่งตัวเป็นป๊อปแคทครับ <laughs> ไปหาหน้ากากแบบนี้มาจากไหนเนี่ย <laughs> ใส่แล้วอย่างเหมือนเลยเพื่อน นี่ป๊อปแคท realistic เฮ้ยทุกคนผมลืมดูตรงนี้ไปเลยอ่ะ ถ้าเป็นตัวปกติที่มีอยู่ภายในเซิร์ฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามครับผมจำนวนมันจะบอกไว้เลยครับว่าออกมากี่ตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้และก็คอยอีกตัวหนึ่งนะครับ คือไม่มีจำนวนบอกนะครับ นั่นหมายความว่ามันคือสัตว์ลับของผู้พัฒนาจริงๆครับทุกคน แต่ว่าตัวนี้มี1ตัวอยู่กับคุณเพตันแน่นอนครับ เพราะว่าผมเคยเห็นจำได้นะครับทุกคนครับ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสัตว์ลับของผู้พัฒนาที่จะถูกอัปเดตเข้ามาภายในอนาคตหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันครับตรงนี้แต่ถ้าให้เดาก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับทุกคน และก็ไม่รู้ว่ายังมีตัวอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย แล้วก็ลอง search เองดูไม่มีนะครับทุกคนก็เพื่อนๆคนไหนที่เจอนะครับ ตัวไหนเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ วิธีการดูก็ไม่ยากครับผมว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนเป็นสัตว์ลับหรือไม่ลับนะครับ เราก็สามารถดูจำนวนที่ออกได้เลยนะครับ เพราะว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮิวหรือไททานิกตัว secret อะไรก็ตามครับผม มันจะมีจำนวนที่ออกอยู่ครับ แต่ถ้าตัวไหนไม่มีนั่นหมายความว่าตัวนั้นคือสัตว์ลับครับผม หรือไม่ก็อาจจะเป็นสัตว์ของผู้พัฒนาทำขึ้นมาใช้เองแล้วอาจจะหลุดอะไรแบบนี้นะครับทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับ ถ้าผมเจอความลับอะไรในเกมอีก เดี๋ยวจะเอามาบอกให้กับคุณผู้ชมในครั้งถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย